ไม่ทราบว่าล้างแอร์แบบตัดล้างเนี่ยครับมันดียังไงครับ
มันจะช่วยล้างช่วงช่วงถาดหลังออกคราบออกให้หมดครับ เพราะถ้าสมมติเราล้างธรรมดาช่วงด้านหลังเราจะไม่สามารถล้างได้ครับ
ที่เก็บ
มันจะเป็นที่เก็บสิ่งสกปรกอยู่ด้านหลังครับ ส่วนมากคนส่วนมากก็จะไม่รู้ครับ
อ๋อ
แล้วส่วนตัวแผงฟินนะครับ ถ้าเราล้างธรรมดานะครับ เราก็จะสามารถ สะอาดได้แต่เพียงด้านหน้าด้านเดียวครับ
เพราะธรรมดาเราล้างเฉพาะด้านหน้าด้านนี้ใช่ไหมครับ
อ่าครับผมคือเราจะเห็นแค่แค่สะอาดด้านหน้าครับ แต่เราจะไม่เห็นเพียงด้านหลังครับ
อ่าซึ่ง
ถ้าด้านหลังเราไม่ได้ล้างมันก็จะเป็นคราบสีดำ
คือช่างหาวเวลาช่างหาวล้างเนี่ยก็ถอดออกมาแล้วก็ฉีดข้างหลังล้างด้วยใช่ไหมครับเห็นเมื่อกี้มีน้ำยาพิเศษแบบเหมือนกัดฟินพิเศษใช่ไหมฮะเป็นฟองฟอง
ๆใช่ครับผม ใช่ครับ อันนั้นคือน้ำน้ำยาที่ใช้ในการกัดแผงฟินโดยเฉพาะครับ
โอ้นี่ไอ้น้ำยาให้คราบมันออกมาเหรอ
ใช่ครับ อันนี้กัดแผงอยู่ครับ
อ๋อ ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะ
ครับ
ล้างใหญ่เนี่ยครับมันมันสามารถแก้ปัญหาอะไรได้บ้างครับ
ลดกลิ่นอับได้ครับ
อย่างนี้ก็ถ้าเกิดแบบมีปัญหาเรื้อรังทั้งหลายแอร์ไม่เย็นเหม็นอับน้ำหยดไม่หายเนี่ยก็
ตัดล้างครับ
ตัดล้างหรือถ้าเกิดเป็นบ้านที่แบบทำครัวในนั้นแบบหน้าตาจะสกปรกเยอะเนี่ยอันนี้ก็
ครับ ได้ครับค่อนข้างจะต้องล้างใหญ่บ่อยขึ้นครับ
ซึ่งโดยปกติถ้าบ้านทั่วไปก็ห้าปีตัดล้างสักรอบนึง
สามปีก็ได้ครับ
อ่า
ครับผม
ส่วนถ้าเกิดเป็นร้านอาหารแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยก็อาจจะ
ก็ ปีปีครึ่งก็ได้ครับ
ปีละครั้ง
อ่าครับผมโดยประมาณครับ
อ่า อันนี้เช็ดแผงข้างหลังใช่ไหมเบิก
ใช่ครับ
ปกติตรงนี้เราเข้าไม่ถึงใช่ไหมล้างปกติ
ใช่ครับ นอกจากถอดล้างครับ
อันนี้เราถอดล้างเดี๋ยวก็ก็คือเราไม่ได้เช็ดเราก็ได้มาเช็ดตรงข้างข้างในทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะ
ถาดน้ำด้านหน้า
คือน้ำมันจะไหลออกทั้งข้างบนข้างล่างใช่ไหมแต่ไอ้ที่เราล้างได้แบบล้างปกติเนี่ยล้างได้เฉพาะถาดล่าง
ใช่ครับ ใช่ครับถาดด้าน
ถาดบนเราล้างไม่ได้นะ
ใช่ครับ ถาดด้านหน้า แต่ถ้าถอดมาแบบนี้คือว่าล้างได้หมดเลย
อืม